ทำข้อยี่สิบสี่กัน ยี่สิบสี่บอกว่า นักเรียนห้องหนึ่งเนี่ยมีสามสิบเอ็ดคน ปรากฏว่าในการสอบคณิตศาสตร์มัธยฐานของคะแนนคือเจ็ดสิบ มีสามสิบเอ็ดคน มีเป็นเลขคี่ถูกไหม คือเดี๋ยวพอเขาตัด ตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายอ่ะ มันจะมีตัวกลางถูกป่ะ มีตัวกลางแง่ๆนะฮะ เรามองคร่าวๆแล้วคนที่เป็นตรงกลางนี่เป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ครับถ้ามีสามสิบเอ็ดคน สิบห้าหรือสิบหก
อืม
งงไหม สิบห้าหรือสิบหก เอาทีละ step ก่อน อ่ะสมมุติว่ามีสิบเอ็ดคนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะตัดหัวตัดท้าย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  คนที่หกใช่ป่ะ
อือฮึ
เพราะนั้นมันก็คือสิบเอ็ดบวกหนึ่งส่วนสองใช่ป่ะ ดังนั้นถ้ามีสามสิบเอ็ดคนก็คือสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งส่วนสองเพราะนั้นเป็นคนที่สิบหกโอเคไหม
อือฮึ
นะนะนะ เป็นคนที่สิบหกนะ แปลว่าค่ามัธยฐานเนี่ยคือคนที่สิบหกอ่าเราอ่านไปเรื่อยๆเราค่อยๆวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะ เอ่อมีเจ็ดสิบคะแนนฮะมีเจ็ดสิบคะแนน ต่อมาภายหลังตรวจพบว่าได้กรอกคะแนนนักเรียนผิดไปสองคนคือคนแรกกรอกคะแนนมากกว่าจริงห้าคะแนนและคนที่สองกรอกคะแนน น้อยไปกว่าความเป็นจริงสามคะแนน ถ้าคะแนนจริงของนักเรียนทั้งสองคนเป็นหกสิบเก้าเอ่อโทษเป็นหกสิบและแปดสิบเก้าตามลำดับ มัธยฐานที่ถูกต้องของคะแนนสอบคณิตศาสตร์มีค่าเป็นเท่าไหร่ เหมือนยากนะแต่ไม่น่ายากเปล่า คือกรอกผิดสองคน นะฮะ มันมีเจ็ดสิบอยู่ตรงกลางแล้วเจ็ดสิบเป็นคนที่ยี่สิบหก โอเคป่ะ ทีนี้ข้างขวาก็มีหลายๆอัน ข้างซ้ายก็มีหลายๆอัน อย่างนี้ นะครับ แล้วเขาบอกว่า กรอกผิดสองคน คนแรกกรอกคะแนนมากกว่าจริงไปห้าคะแนนซึ่งคนแรกได้หกสิบ คนแรกได้หกสิบ หกสิบอาจจะอยู่ตรงนี้ บอกกรอกผิดความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่หกสิบความเป็นจริงมันคือห้าห้า มันก็ต้องล่นไปข้างซ้าย โอเคไหม ส่วนคนที่สอง เอ่อคนที่สองกรอกน้อยกว่าความเป็นจริงไปสามคะแนนคนที่สองได้แปดเก้า แปดเก้าคงอยู่ตรงนี้ นะฮะแปดเก้าคงอยู่ตรงนี้ เอ่อพอ พอกรอกผิดใช่ป่ะจริงๆแล้วเขาต้องได้มากขึ้นอีกสามแต้มก็คือเก้าสิบเท่าไหร่ เก้าสิบสองใช่ไหม ก็ก็ต้องขยับไปข้างขวา นะฮะ ตามลำดับ มัธยฐานที่ถูกต้อง ตอบ ตอบเท่าไหร่ <laughs> ตอบเท่าไหร่ <laughs> ตอบเท่าไหร่ อืมอ่ะตอบเท่าไหร่ เนี่ยดูดูจากรูปเนี่ยไม่ต้องคำนวณอะไรเลยดูดูรูปแล้วตอบเลยตอบ
อืม อืม อืม
คือข้อนี้มันแค่ถามว่าเราเข้าใจคำว่ามัธยฐานไหมหรือว่า ซึ่งซึ่งพี่เขียนรูปให้แล้วเนี่ยมัธยฐานคือคนตรงกลางเนี่ยตำแหน่งที่ยี่สิบหกเนี่ย ยี่สิบหกนี่คือตำแหน่ง ตำแหน่ง คือตรงกลางอ่ะ มีค่ามีค่าเป็นเจ็ดสิบ แล้วเขาพบว่าเขากรอกคะแนนผิดสองคนคนหนึ่งอยู่ข้างซ้ายคนหนึ่งอยู่ข้างขวา การที่มันกรอกผิดข้างซ้ายและข้างขวาสุดท้ายซ้ายกับขวาเป็นไงกันอยู่ดี
เออ ใช่เท่ากันเนี่ย
ก็ตัดทิ้ง ถูกก็ตัดทิ้งอยู่ดีเพราะนั้นค่ามัธยฐานก็ตอบ
โอเคเนาะเรื่องเนาะ
เจ็ดสิบเท่าเดิม <laughs> ถูกต้อง <laughs> โอเคไหม ไอ้ข้อนี้ง่ายนะเนี่ย นะนะ